สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ อยู่ในโอโซนที่ดีมากเลย เป็นป่า <laughs> อีสานบ่เจ้าสิพาพี่น้องมาเอามิม <laughs> เฮิน มื้อนี้มาลุยคนเดียว <laughs> สิโดนมิมตอดบ่น้อดอกว่าเฮ้อ <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อยู่บ่สูงเด้เนี่ยพี่น้อง อยู่ต่ำๆ เนี่ย <laughs> เออ เป็นตาย้านบ่ <laughs> เบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่พี่น้อง นะ <laughs> ตัดเอาเลยว่าทีนี่ โอ้โห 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 <laughs> แม่มันคือแตกวะ <laughs> โอ้ ดู ดู เบิ่ง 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 เบิ่งมัน เบิ่งมัน โอ้ <laughs> มิมไล่ โดนไปสามสี่แม่แล้ว <laughs> เฮ้ย ไหลมันน่ะ <laughs> โอ้ ปวดมึบมึบ <laughs> ไม่ว่ามันบ่ฮ้ายเว้ย ว่ามันเป็นพวกกัน <laughs> มันบ่แม่นตัวแนวนี้ <laughs> พูดละ มาจาก <laughs> เห็นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ แมวนะ <laughs> ตอมมึงมึงอยู่บ่ เบิ่ง นี่คือรังมิม โอ้ น้ำหวานสุดยอดเด้อพี่น้อง เสี่ยวไปเฮ็ด ใส่ผสมยาจั่งซี้แหละ นี่เลย สุดยอด เบิ่งแม่มัน <laughs> บินเต็มหัวอยู่ดิ <laughs> โอ้ สุดยอด สุดยอด เอ้อ <laughs> โอ้ แม่มันหลายคัก เบิ่งนะ บินเต็มเลยพี่น้อง <laughs> ประสบผลสำเร็จ <laughs> ได้กินหางมิมแล้ววันนี้ <laughs> โอ้ เบิ่งหัวหน้ามันเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ โดนไปหลายแม่เติบอยู่เมื่อกี้ <laughs> ไปกวนมันเนาะ <laughs> กินเลยพี่น้อง กินสดๆ นี่แหละ <laughs> เนาะ <laughs> เอ้ย อย่าน้ำลายไหลเด้อ <laughs> เอาแบบให้พวกเจ้าน้ำลายยืดยืด <laughs> งำ โอ้ หวาน หวานอีหลีพี่น้อง มิ่ม ฝรั่งอยากกินนำ <laughs> อย่าหล่อแลวะ <laughs> กินอ้างหน้าโลด <laughs> โอ้ แซ่บ แซ่บ แม่มันสิตอดลิ้น <laughs> เกลี้ยงตับ <laughs> พวกเจ้าบ่ได้กินนำข่อยดอก <laughs> ข่อยกินคนเดียวเบิดแล้ว <laughs> แนวเอาคนเดียวเนาะ ก็กินคนเดียวนะ โอ้ <laughs> พู้น มองเข้าไปเอาอะ เลียเล่นก่อน <laughs> โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บ